viral ล่าสุดค่ะ
สะดุ้งไหม เอาเป็นพิธีกรก่อนไปหาเป้ยก่อน อ๋อ
อะไรถามทีละเรื่อง
อ่ะเขาบอกให้ถามเรื่องเป็นพิธีกรเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
อ่ะพิธีกรก่อนอ่ะกับการกลับมาเป็นพิธีกร
พิธีกรบนเวทีใน Entertain Award ค่ะ
ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะจาก Nine Entertain Award ให้เป็นพิธีกรคู่กับน้องเชียร์ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหญิงหญิงนะคะ ในการแบบว่าเป็นพิธีกรก็ดีใจตื่นเต้นค่ะเพราะเคยได้รับรางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงในสาขาละครเวทีเรื่องแม่นาคพระโขนง Musical ด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้นค่ะ แล้วก็เคยได้รางวัลของนายเกียรติ
อุ๊ยปีนี้ พี่นัทได้ทำอะไรแบบว่า หลาย ๆ อย่าง
ยังไงนะคะ
ไปเที่ยวได้เป็นพิธีกรด้วยหลาย
ค่ะ
ๆ chapter ที่พี่นัทได้ทำ ใหม่
ก็ครึ่งปีแรกนี้ก็ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งแบบพักผ่อนแล้วก็ได้ทำงาน เดี๋ยวครึ่งปีหลังมีอีกค่ะเดี๋ยวจะมีอะไรให้ได้ดูกันอีก
ๆอุ้ย
เป็นเรื่องของงานทั้งงานเพลงงานแสดง อะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงด้วยเหรอพี่นัท
คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
มัน
ก็มีงานให้ได้ดูกัน แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวยังบอกไม่ได้
อ้าวพี่นัท
มีโปรเจกต์เหรอครับ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือละครเวทีหรืออะไรได้กลับมาเล่นหรือเปล่า
ทางทีวีแล้วกัน
ทีวี
เป็นละครทีวี
ไม่ค่ะ ก็ทางสื่อทีวีแล้วกัน
อ๋อ
ประมาณนึงแค่นี้ก่อน
ประมาณนี้
<laughs> ยังบอกไม่ได้ค่ะ
อันนี้เตรียมไว้แล้วหรือว่าเริ่มแล้ว
คุยแล้วค่ะ
ทำงานเยอะมากปีนี้พี่นัท ใช่ไหม
เหรอคะ
เยอะไหม
เยอะเหรอ เยอะไหมอ่ะ
หรือว่าเรา
พี่ว่าก็เรื่อยๆมากกว่าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หลากหลายใช่ค่ะ
เออ
การที่โอกาสต่างๆยังคงวิ่งเข้าหาพี่นัทและพี่นัทก็ยังคงเกี่ยวไว้เสมอเหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างมันเติมไฟในฐานะคนทำงานยังไงบ้างครับพี่นัท
ก็ดีใจนะที่ให้โอกาสนัทด้วยแหละนัทว่าทุกอย่างมันก็คงถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามานัทก็ยังรับอยู่ เพราะว่าจริงๆอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ก็ทำเกือบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีอยู่ ก็ดีใจที่ยังได้มีคนต้อนรับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี
ก็จะ พยายามทำให้ดี เต็มความสามารถของเรา
เป้าหมายปีนี้ตั้งอะไรไว้บ้างพี่นัท
ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยค่ะ มีอะไรที่เข้ามาเราก็รับไว้หมด แล้วก็ รับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่ได้รับมอบหมาย ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วค่ะ
กับ viral ค่ะในงาน
อ่ะ
Nine Entertain Award ค่ะ
สะดุ้งไหมครับ
สะดุ้งเลยไหมคะเพื่อน
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
พี่เป้ยแซวไปขนาดนั้น
เคยใช่ไหมอ๋อ ก็จริงๆอ่ะจะ ดอกแรกก่อนที่เขาพูดว่ามันเป็นมีมของเขาในละครที่เขาเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมันก็โอเคทีนึงแล้วแล้วพอมาอีกดอกหนึ่งเขาก็โยนมาให้เรา
ดอกที่สอง <laughs>
ก็ตกใจอยู่ เพราะว่าไม่รู้มาก่อน แต่ว่าถือว่าก็น่ารักดีอะคือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกันทำงานรู้จักกันมาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นมุกแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไรมันก็เหมือนเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่เสียงตบมือในหอก็ว่ากระดังแล้วโซเชียลดังกว่าครับพี่นัท
หรอคะ
แรงมาก
กลายเป็นวลีเด็ดของเดือนนี้
อ๋อวลีเด็ดของเดือนนี้
จริง
ก็นัทว่าละครเขาก็ดังด้วยแหละใช่ไหมคะกระแสเขาดีแล้วมันเหมือนกับ พอมาอันนี้มันก็เหมือนแซวเล่นกันแบบพี่ๆน้องๆอะค่ะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้คิดอะไรกันมาก เราเองเราก็แบบเขาเรียกว่ามองเป็นเรื่องที่สบายๆสนุกๆแบบไม่คิดอะไรมากก็โอเคค่ะ ใช่ก็ตัวนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก
สองสามวันนี้มีคนมาทักด้วยประโยคนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ได้เจอใครอะค่ะส่วนใหญ่ไม่ได้อะไรคือแล้วก็แล้วไปแบบว่าไม่ได้กลับมาคิดอะไรต่อแต่ว่า
ค่ะ
แล้วแต่เลยค่ะ คือแบบมันก็เป็นเรื่องที่ น่ารักน่ารักดีกว่าแบบพี่น้องแซวกัน
พอมีมันเกิดขึ้นหลายๆคนก็คือเชียร์พี่นัทเหมือนกันว่าเออ
ค่ะ
มันอาจจะทำให้พี่นัทมีความสุขมากขึ้นในการแบบ ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ใครจะยังไงได้เลยค่ะนัทก็แล้วแต่ทุกคนใคร happy แบบไหนก็ตามสบายเลยค่ะ
พี่นัทเราหลังจากนั้นได้คุยกับพี่เป้ยไหมคะหลังจากแบบ
ยังเลยหลังจากนั้นก็ไปทำงานแล้วก็เดินทางต่างจังหวัด
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าตัวเองยังไม่ได้โพสต์อะไรงานเงินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ค่อยยังไม่คุยวันนี้น่าจะเจอเป้ย
หรือพี่เป้ยมี
ค่ะ
inbox อะไรมา
ยังไว้จอ รอเจอตัววัน
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ตอบกับพี่เป้ยจะบอกอะไรกับมีมนั้นที่เกิดขึ้นมาคะ
บอกอะไรกัน
คงไม่ได้พูดอะไรหรอกคงหัวเราะกันอะเจอหน้ากันคงหัวเราะแล้วไปกอดกันมากกว่าใช่
แล้ว แล้วแล้วกับคำนี้ล่ะครับผัวที่ดีคือผัวใหม่พี่นัทคิดยังไงกับคำนี้บ้าง
ไม่ <laughs>
ก็มันความหมายมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องแปลอะมันก็คือแบบ มันก็เป็นคำที่มันสั้นๆได้ใจความ
อืม
มันก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของละครที่เขาเล่น
ค่ะ
แล้วก็ใครจะเอามาใช้ในชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ คือนัทก็แบบมองเป็นเรื่องแบบธรรมดาขำๆไม่คิดอะไรมากละกันใช่ค่ะ ก็เอาเป็นว่า ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะคะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดมากอะไรให้มันเป็นเรื่องแบบระหว่างแบบพี่น้องเขาคุยกันแบบว่า
อ่า
สนิทกันคุยกันแซวกันได้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ โสดสนิททำงาน เต็มที่
ก็โสดค่ะโสดโสดสนิทค่ะ
พร้อมไหมคะ
<laughs> พร้อมอะไรคะ
พี่นัทพร้อมไหมคะ
พร้อมดูละครเวที
พร้อมตามนี้ไหมคะ
พร้อมตามคำพูดนั้นไหมคะ
No comment ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นัทค่ะ
ค่ะ